สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ การงานค่อนข้างดีเลยค่ะ พยายามเน้นใช้คำพูดเยอะๆนะคะ เพราะว่ามันจะสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเราเองนะคะ ใช้มารยาออดอ้อนเข้าไปเลยค่ะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับคำพูด การแสดงจะดีมากๆเลยค่ะ ส่วนใครที่มีปัญหาเรื่องของการงานอยู่ ให้ใช้คำพูดให้เกิดประโยชน์นะคะ เช่นเดียวกัน ใครที่ทำงานร่วมกับคนอื่น ระวังการใช้คำพูดนะคะ ถ้าพูดจาดี พูดให้เป็น อยู่ให้เป็น การงานก็จะดีตามไปด้วยค่ะ ส่วนคนที่ทำอาชีพเป็นดารา นักแสดง งานด้านเสริมสวย ธุรกิจเหล่านี้ล่ะค่ะ จะมีแนวโน้มที่ดีมาก ตัวของคุณหรืองานของคุณ สินค้าของคุณจะเป็นที่สนใจ เป็นที่จับตามอง มีเสน่ห์ดึงดูดให้ผู้คนเข้าหา ให้คุณพยายามใช้โอกาสสร้างสรรค์งาน หรือผลิตสินค้าที่ดีที่ได้มาตรฐาน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องระวัง เพราะการที่ดังหรือโดดเด่นเกินไป ก็อาจจะมีบางคนที่หมั่นไส้ไม่ชอบใจนะคะ ซึ่งอาจจะนำภัยมาสู่ตัวเองได้นะคะ การเงินค่อนข้างดีทีเดียวค่ะ มีโอกาสได้รับสิ่งดีๆ ได้เงินทอง ถ้าทำธุรกิจการค้า เงินทองจะไหลมาเทมาเลยค่ะ หรืออาจจะได้ของมีค่า หรืออาจจะเป็นโอกาสดีๆที่เข้ามา ที่มีคนหยิบยื่นให้ หากการเงินที่ผ่านมาของคุณลุ่มๆดอนๆ ไม่ค่อยดี หลังจากนี้ล่ะค่ะ จะมีแนวโน้มที่ดีขึ้น คล่องตัวกว่าเดิมขึ้นค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่ จะมีในเรื่องของการหึงหวง การระแวง การไม่ไว้ใจกัน เพราะฉะนั้นคู่ไหนที่เป็นแบบนี้นะคะ ก็ขอให้ลดลงหน่อยค่ะ เพราะอาจจะมีปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์ตามมาได้นะคะ ความรักสำหรับคนโสด ในเรื่องของความรักจะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาชอบนะคะ แต่คุณก็ต้องดูดีๆนะคะ เพราะเขาอาจจะมีแฟนหรือมีครอบครัวอยู่แล้ว ซึ่งดูแล้วแฟนเขาจะขี้หึงและหวงมากด้วยนะคะ หรืออีกแง่มุมหนึ่งตัวเราเองนี่แหละค่ะ ที่แอบไปรักไปชอบคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว ตรงนี้ก็ต้องใช้สติด้วยนะคะ สุขภาพให้ระวังในเรื่องของกระดูกในช่วงขาเข่า อีกอย่างหนึ่งสำหรับคุณผู้หญิงก็ให้เช็คกระเป๋าของตัวเองด้วยนะคะว่าน้ำหนักมันเยอะเกินไปหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเราสะพายกระเป๋าที่มีน้ำหนักมาก จะทำให้เกิดอาการปวดหลังปวดบ่าปวดไหล่ได้นะคะ โชคลาภ โชคลาภค่อนข้างยากนะคะ เรื่องเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแนะนำว่าพักไว้ก่อนดีกว่าค่ะ เพราะดวงบอกว่าอยู่นิ่งๆ จะเจ็บตัวน้อยกว่าค่ะ